ตี 3แน่นอนเลย
ตี 3พอดีแหละ
แล้วก็คือสิได้อันเล่นเด็กคือเก่าอยู่
ขออย่างเดียว
5 ทุ่ม
ขออย่างเดียวฝนไม่ตก
ครับขออย่างเดียวฝนจะตก
แต่ฝนไม่ตกนะ
เอาสำหรับลูกหลานนะครับหลังจากที่วางดอกไม้จันทน์ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปประชุมเพลิงเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับในเรื่องของสถานที่ซอยกันเก็บตู้เก็บเก้าอี้ทำความสะอาดแก้วน้ำขวดน้ำนะครับเก็บลงถุงดำให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าเป็นภาระให้เป็นหน้าที่ของพระคุณเจ้านะครับเพราะว่าเฮามาทำจัดกิจกรรมนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เท่ากับคืนความสะอาดนะครับให้กับวัดวาส
แม่แม่มาถ่ายรูปกับลูกค่ะ แม่แม่ทุกคนค่ะมาถ่ายรูปกับลูกค่ะอันหนูเอาหมดครับไปที่คนอยู่เอามาให้แล้วหนู ลงได้แล้วมั้งลงได้แล้วมั้ง
บอก
ยังเหรอ
คนดูตั้ง800กว่าคนอะ
ถ่ายให้แม่หน่อย
มาเรา
พอหอมปากหอม
พอหอมปากหอมคอเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเหมือนคนดูตั้ง700กว่าคน
ให้ป้าบายบายให้หน่อย
เอ้ยน้องร้องไห้อยู่
ก็ไม่เป็นไร
น้องร้องไห้อยู่ไม่กล้าน้องร้องไห้อยู่
เออไม่ต้องก็ได้ ขอบคุณหน่อยที่เข้ามาชม
จ้าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะเดี๋ยวแม่ปุ้งจะไลฟ์ให้ดูอีกนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ดีต่อไปก็หน้าเวที
เจอกันค่ะ
อย่าลืมติดตามกันนะติดตามแม่ปุ้งนะ
จ้ะ
อย่าลืมติดตามแม่ปุ้งนะคะ คุยกับแม่ปุ้งต้องพูดเพราะๆนะ พูดคะพูดขาพูดจ๊ะพูดจ๋า แม่ปุ้งพูดเล่นพูดได้สบายแต่แม่ปุ้งสบายมากชิวๆแถมหน่อยแถมหน่อยแถมหน่อย จ้าจ้า โอเคเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ คุณพ่อคุณแม่ลูกนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้กำลังใจแม่ปุงด้วย
ยอดเลย เนี่ยสุดยอดเลย